မိူဝ်ႈၼႆႉ
กาดใหม่หลวง။
กาดใหม่หลวง။ ไปซื้อซะ။
ไปซื้อลำบอนมากินเนี่ย။
โอ้ ลำบอนนะ။
ลำบอนที่อร่อยนะ ลำบอน။
โอ้ อันนี้ เมือ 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 เจ้า။
นั่งกินเก๋าไต้เจ้า။
เจ้า ฮอดละ กาดนี่။
นี่กาดใหม่หลวง။ โอ้ หนอ။
อันนี้หนอ။
หนอมาขายคนเฒ่า။
โอ้
มาขายอยู่นะ။
มาฮอดเข้ากาดใหม่หลวงแล้ว อายหอมปิ้งอบแอบอ่อม ตังกินไตนี่ เข้าฮูหลังนี่หอมสดๆ ก็เด้อพี่น้อง กุนมาแอ่วกาดใหม่หลวง เซาะหาซื้อด้วยตังกินก็ซ้ำมันหลายเตเนาะ นั่งว่ามีมื้อนี่จวนนะจ๊ะ ตังกินอันปะตอนหันสิเตอก็มีขายซะแม่พี่น้อง หันจนน้ำลายได้ย่อยเด้อ ขยาขาย
ลำบอนสักแม่ หวาน 11 เอาหวาน
อร่อยเต้ กันหวานนี่
ไปจิ้มตองกันนะ
หานกามันล่ะ
หาเนิน 10 เหรียญ หายากตึงเนอะ สอนที่เงียบไว้กัน
ซื้อได้ลำบอนจองหนึ่งแล้ว บ่ปอเตอ เซาะหาแถงจองหนึ่งเกิน
ขายซะ
น้ำมีปลา น้ำมีปลา โอ้ แซ่บๆ อ่ะนี่
โอ้ ลำบอน ลำบอน บ้านเฮานี่ นี่ เอา อันนี้ซื้อขายอะ
15 เหรียญนั่นเนี่ย
15 เหรียญ เอาอันนั้น
เซ่ๆ แล้วป่ะ
โอ้ กินน้ำมีปลา
ยินดี ได้ ได้ ยินดี ยินดี แซ่บๆ อ่ะ
แซ่บเต๊ๆ เลย น้ำมีปลา นี่ครับ เป็นไง 15 เหรียญ
15 เหรียญ ช่างนี่พี่ ยินดี ยินดี
เอา ไก่ของใครมาเนอะ แล้วมาปล่อยเห็ดอ่ะ
นี่นั่น
โอ้ เห็ดหลายเตี้ย เห็ดเหลือง เห็ดขาว เห็ดกู้นี่ซื้อขายอ่ะ ตึงปึกเอา 100 อันนี้ซื้อขายอ่ะนะขึ้น
60 เอาละ
ตึงปึกละ 60 หลายแหกา
ก็ 150
ใช่ อันนี้เห็ดใช่ เห็ดกุ้นน้อย
เห็ดกุ้นน้อย
เหมือนกันเลย และอันนี้ต้นน้อยนี่ตะลง
เห็ดกุ้นโลงก็เป๋นโลงเต ขาอุกมันนี่ขาวองๆ ก็เด้อพี่น้อง
อ๋อ ก็นี่ก็ลงแต่เลย ขนาด 50 50 50 หลาย หลายสิ 全部跟50，一半跟40。
对，肯定嘛，肯定要留一半嘛，这样子好好卖不是啊？
皮竹花，60元。
เฮ้ย ไปมาหานเดียวๆ ซื้อก็ซื้อหรอ
ใจต้องกันนะ
เล็บต้องจอดกาดเห็ด อันมักใจ๋เด้อเปิ้นก็มีกะขาอุกมันขาวองๆ นี่แหละพี่น้อง เห็ดนี่ดีดอยดีกินเต แต่ว่าบ่ยามหัน บ่ยามดอย บ่ยามแป๋งกิน ก็ไปถ้านับซื้อดอยแป๋งกิน กำนึ่งนี่ หน้าเดิงเหมือนปูจี นอนงีเขียวเหมือนหมาตาย วีวอ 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 ก็ก๋านสุกสักใหญ่ได้เน้อพี่น้อง